อ่ะ อันนี้ลองมาดูรอบๆถังดูสิสกปรกแค่ไหนทุกคน <laughs> โอ้โห นี่ครับ นี่แหละสาเหตุของกลิ่นครับ กลิ่นที่มันเหม็นเหม็นตื้อเหม็นตึ้งนะครับ ผงซักฟอก เหลือคาอยู่ในนี้เพียบครับ เหลือเป็นสิบบาทเลยนะครับทุกคนเนี่ย <laughs> สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโลก เจอกับลุงแหวงตูดเหล็ก แอลคนอายุหกสิบมาได้แอลฟังตายอีกแล้วนะครับ นี่ครับทุกคนสิ่งที่ลุงแหวงจะมาทำก็คือจะมารื้อเครื่องซักผ้ารุ่น ฝาบนเหมือนกัน แต่เป็นฝาบนถังเดียว ถังเดียวแล้วก็เป็นแบบอัตโนมัติเนาะเป็นของ Hitachi ฝาบนอัตโนมัติครับ ก็จะมารื้อแล้วก็ถอดเอาออกไปล้าง ก็ งานนี้ก็ไม่ง่ายเหมือนฝาบนแบบสองถังเนาะก็ก่อนที่จะรื้อออก ก่อนที่จะรื้อก็ต้องถอดตัวนี้ออกก่อนตัวตัวกรองน้ำเข้าเครื่องนี่ก็ดูทรงแล้วก็คือตั้งแต่ใช้มาก็คงไม่เคยได้ถอดล้างมั้งครับคุณผู้ชมดูสิเต็มไปด้วยเต็มไปด้วยเศษเศษอะไรมั่งก็ไม่รู้เดี๋ยวลุงแหวงเอาไปล้างน้ำก่อนเนาะล้างเรียบร้อยครับไอตัวกรองตัวกรองน้ำเข้าเนี่ยถ้ามันอุดตันมันก็ทำให้น้ำไหลเข้าเครื่องช้าอีกก็ใช้เวลานานกว่าจะน้ำจะเต็มตามระดับที่เครื่องมันต้องการเนาะทำให้เสียเวลาครับเอาแล้วครับทีนี้ก็จะถึงขั้นตอนการถอดเอาฝาบนฝานี้ออกนะครับก่อนที่จะถอดฝาออกเราก็ต้องถอดปลั๊กไฟออกก่อนครับครับทุกคนถอดน็อตออกครบทั้งสี่ตัวแล้วทีนี้เราก็ถึงขั้นตอนมาเปิดฝาวาบตอนเปิดฝาก็ต้องค่อยๆงัดออกมาแล้วก็ค่อยดูเผื่อมีสายไฟอะไรที่ต้องระวังเพื่อป้องกันไม่ให้มันหลุดมันขาดครับ พิงไว้ เอานี้ก็มาถึงขั้นตอนการถังออกมาล้างนะครับคน คือเครื่องนี้มันเป็นเครื่องอัตโนมัติเนาะ มันจะมีกลไกซับซ้อนกว่าหน่อยกว่าหน่อยนึง ก็อันดับแรกก็คือไขควงแบน งัดเอาตรงนี้ออกมา นี่ครับ แล้วมันก็จะมีน็อตหัวแฉกอยู่ตรงนี้ เราต้องขันเอาน็อตหัวแฉกตรงนี้เพื่อที่จะดึงให้แผ่นตัวนี้ออกมานะครับ ตรงสะดือมันเป็นไขควงแฉกตัวใหญ่ ต้องใช้ไขควงตัวใหญ่นี่ก็ปลดเอาฝานี้ขึ้นมาอ่ะอย่าบอกว่าต้องใช้เครื่องมือพิเศษนะ เครื่องมือพิเศษที่ว่าก็คือตัวนี้ครับทุกคน ตัวดูดสามขา แต่สามารถปรับให้เหลือสองขาได้ ลองใช้ดูว่ามันจะใส่เข้าไปดูดเอา ตัวจานหมุนของเครื่องซักผ้า ออกมาได้หรือเปล่า ถ้ามันใส่ได้ก็โอเค ถ้าใส่ไม่ได้นี่ก็งานเข้า โอเคครับ ใส่ได้ <laughs> ดึงออกมาได้ง่ายๆครับ ไม่ต้องขัน โอเคลุงแหวงข้ามขั้นตอนไปนิดนึง อันที่จริงแล้ว เราต้องถอดฝานี้ออกก่อน ฝานี้นะครับ แล้วก็ยกออกมา วางไว้ เรามาดูก้นถังกันว่ามันซกมกขนาดไหน ดูสิครับ อะไรก็ไม่รู้เป็นผง เป็นผง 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 เป็นก้อน เป็นก้อน เป็นก้อนครับ โอ้แข็งโป๊ก นี่นะครับทุกคนลูกบล็อกท่อบล็อกเบอร์สิบแปด เฮ้ยเบอร์สามสิบแปด เพื่อจะเอามาขันตรงนี้ ทีนี้ลุงแหวงไม่มี บล็อกลมบล็อกไฟฟ้าแบบกระแทกเนาะแหวงก็จะใช้แกนบล็อกแบบนี้แหละขันออกก็ลองขันดูก่อนนะว่ามันจะขันได้หรือเปล่าไม่รู้ จะต้องใช้เครื่องทุ่นแรงหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ใส่เข้าไปแล้วก็ตบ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 โอ้ ยากอยู่ครับ อืม สรุปแล้ว บล็อกธรรมดาก็ขันออกไม่ได้ครับลุงแหวงก็จำเป็นต้องสั่งเครื่องมือพิเศษในระหว่าง นี้ก็ ทำความสะอาดเบื้องต้นไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่อีกสามวันข้างหน้าครับเครื่องมือพิเศษจะมาครับ ระหว่างรอสามวันก็ต้มกาแฟดื่มรอครับอเมริกาโน่เย็นครับทุกคน หอมหวานเอ้ยไม่หวานหอมขมชื่นใจครับ ต่อไปเราก็จะมาถอด เอาถัง ซัก ออกนะครับเพื่อนครับ จุดประสงค์หลักที่ตัดสินใจซื้อเจ้าบล็อกกระแทกตัวนี้มาก็คือเพื่องานนี้โดยเฉพาะครับถ้าไม่งั้นมันถอดไม่ได้ครับเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วลุงแหวงลองถอดดูแล้ว ใช้บล็อกธรรมดาถอดแล้วถอดไม่ได้ครับโอเคเดี๋ยวเรามาจัดการ ถอดกันแล้วก็เจ้านี่ก็เหมือนกันครับลูกบล็อกเบอร์สามสิบแปดก็ งานนี้โดยเฉพาะเหมือนกันครับ เอาครับลุยกันเลย หัวน็อตเบอร์สามสิบแปด โอ้โห เกือบเข้าไม่ได้นะครับทุกคน โอ้ เรียบร้อย ออกมาแล้ว น็อตเบอร์สามสิบแปด พอใช้ เอ่อลูกบล็อก ขันออกได้อย่างง่ายได้ครับทุกคน เครื่องมือมันพร้อมมันก็ไม่ยากครับ ถึงคราวที่จะต้องเอา ถังออกมา มีแหวนรองด้วย จะยกยังไง นะก็ต้องได้ใช้เครื่องมือพิเศษอีกเช่นเคยครับทุกคน เอ่อ ถอดธรรมดานี่ ถอดไม่ได้แน่นอนครับ เครื่องมือพิเศษที่ว่ามันก็คือเจ้านี่ครับทุกคน ตัวถอด ตัวถอดลูกปืนขนาดหกนิ้ว นี่ ขนาดหกนิ้วแบบ แบบสามขานะครับทุกคน ก่อนที่เราจะ ใส่เข้าไปเราต้องเอา เอาน็อต มากันไว้ก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน็อตตรงเกลียวแกนของ ไอ ตัวหมุน หมุนถังนี่จะเสียครับ ก็ นี่แหละ งานนี้โดยเฉพาะเหมือนกัน เจ้า ที่ถอด ลูกปืน แต่มาประยุกต์ใช้ถอดถังเครื่องซักผ้า เอาละครับชาวโลก ก็จำเป็นต้อง ต้องเอา ไอ้ตะขอ ตัวดูดลูกปืนเนี่ยไปเจียเอา หัว ตรงนี้ออกให้มันบางลงเพราะมันสอดเข้าไปใน ใต้ถังก้นถังเครื่องซักผ้าไม่ได้ครับ ต้องเอาไปเจียออกไม่งั้นมันจะ เข้าไม่ได้ก็จะถอดออกไม่ได้ครับ อ่ะ นี่เราก็ใช้ ใจแหวน เบอร์สิบสี่ขันออกเอาก็พอครับไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้ลูกบล็อกขังครับกลัวมันจะแรงแล้วก็กลัวแกน แกนเครื่อง เครื่องหมุน จะเสียหายครับ ต้องใช้เครื่องทุ่นแรงเครื่องมือพิเศษครับ ก็ต้อง ซื้ออุปกรณ์พิเศษมาถึงสามชิ้นนะครับกว่าจะถอด ถัง เครื่องซักผ้า รุ่น อัตโนมัติ ของ Hitachi ออกมาได้นะครับทุกคน อ่านี่ไม่ใช่ของลุงแหวงนะ เครื่องนี้เป็นของหลานชายครับ งานนี้ค่าแรง ค่าแรงช้างสักสองตัวก็พอครับ ถึงคราวที่จะยกถังออกมา อึ๊บ อืมไม่หนักเท่าไหร่ ไม่หนักเท่าไหร่ เอ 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 คราวนี้ก็มาดูความสกปรก ของก้นถัง เครื่องซักผ้า Hitachi รุ่นถังอัตโนมัตินะครับ อืม สกปรกใช้ได้ อ่ะ นี่ลองมาดูรอบๆถังดูสิสกปรกแค่ไหนทุกคน <laughs> โอ้โหนี่ครับนี่แหละสาเหตุของกลิ่นครับกลิ่นที่มันเหม็นเหม็นตื้อเหม็นตึ้งนะครับ ทำความสะอาดครั้งใหญ่ ก่อนที่จะล้างถังปั่นผ้าก็ มาล้างในส่วนของ ก้นถัง ก่อนจะล้าง ก็ต้องถอดเอาส่วนนี้ออกมาก่อนครับ ส่วนนี้ออกมาก่อน ซึ่งมันจะมี นะครับสกรูออกสกรูกี่ตัว หนึ่งสองสามสี่ <laughs> ขี้โคลนเพียบครับทุกคนดูดิ ดูสิครับทุกคน ผงซักฟอก เหลือคาอยู่ในนี้เพียบครับ นี่ โอ้โห เหลือเป็นสิบบาทเลยนะครับทุกคนเนี่ย <laughs> บ้านลุงแหวงจะง่ายหน่อย ตรงที่มี ตรงที่มีเครื่อง เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง เอาละครับทุกคน ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วใส่ปิ้งละ นี่ โอเคครับทุกคน คราวนี้มาล้างถังล้างอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถึงคราวต้องประกอบ ถังปั่น ลงไปแล้วครับก่อนที่เราจะประกอบนะครับตรงแกน แกนเพลาหมุนถัง มันจะมี mark อยู่ ไม่ใช่ mark ครับ มีมีบากให้เราใส่เครื่องให้เราใส่ถังลงไปให้ตรงล็อกนะครับตรงนี้นะครับ ถ้าเราใส่ไม่ตรงล็อกมันถังก็จะใส่ลงไปไม่สนิทครับ นี่ครับพอตรงล็อกแล้วมันก็จะลงไปสนิท ต่อไปก็ถึงขั้นตอนการใส่ น็อตครับ ใส่ น็อตแล้วครับ ก่อนที่เราจะใส่น็อตนั้นมันมันจะมีแหวนรองอยู่ใช่ไหมครับทุกคนแหวนรองเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่า อ่า ฝั่งไหนเป็น เอาคว่ำลงฝั่งไหนจะเอาหงายขึ้นนะครับสังเกตง่ายๆคือ ถ้าฝั่งที่มันหงายขึ้นมันจะมีรอย รอยเข้าเหลี่ยมกับหัวน็อตพอดีครับตรงนี้นะครับ แสดงว่าตรงนั้น เราต้องเอา ด้านเราต้องเอาด้านนี้คว่ำลงไปครับ อ่า หลังจากนั้นก็ ใช้ประแจบล็อก เบอร์สามสิบแปด ขันเข้าไป โอเคแน่นหรือยัง น่าจะแน่นแล้วเนาะ อีกทีสิย้ำอีกทีครับ เพื่อความชัวร์ <laughs> ต่อไปก็เป็นฝาตัวนี้ เกือบลืม ฝาตัวนี้ก็ใส่มันมีเขี้ยวล็อกของมันอยู่เหมือนกัน ตามล็อกตามล็อก เป็นสกรู มือขันเข้าไปก่อน ล็อกตัวนี้ มันเป็น ทรี in วัน ก่อนจะขัน สกรูให้ปรับมาที่โหมดหนึ่งก่อน ต่อไปก็เป็น ฝานี้ละ ตอนใส่ก็ ตรงนี้มันจะอยู่ตรง ตรงนี้พอดีนะมันจะเข้าล็อกของมัน อยู่แล้ว แล้วก็ตามด้วยสกรูสี่ตัว ประกอบ ถัง ปั่นเรียบร้อยละ เช็ดทำความสะอาดเสร็จแล้ว คราวนี้ก็มาถึงคราวที่จะประกอบฝาถัง เข้าไปแล้ว ก็ต้องดูให้ดีมันจะมีสายไฟ ที่อยู่ตรงนี้ เราก็ต้องใส่สายไฟ เข้าล็อก เสร็จแล้ว ก่อนที่จะประกอบลงไป เราต้องดูสายไฟให้ดีนะครับอย่าให้มัน อย่าให้สายไฟ มันถูก ถูกฝาถูกอะไรหนีบนะครับ ดูให้ดีก่อนที่จะประกอบเข้าไป เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยไปแล้วครับสำหรับการล้างถังเครื่องซักผ้าแบบอัตโนมัติ ขนาด เก้าจุดห้า กิโลกรัมของ Hitachi นะครับ ก็ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ แล้วก็เป็นแนวทางให้กับ พ่อบ้านกับเพื่อนๆชาวโลก ทุกคนในการ ถอดประกอบล้าง ถัง เครื่องซักผ้านะครับ ก็ไม่ยากใช่ไหมครับ ถ้า ถ้ามีเครื่องมือพร้อม <laughs> ก็ว่างๆก็หาอะไรทำไปไปทั่วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ต้อง ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วกดผู้ที่เข้ามาดูใหม่ก็กดติดตามช่องลุงแหวงตูดเหล็กแนวคนอายุหกสิบเหมือนได้แอลฟังขายด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ